พูดถึงความรัก
ทุกเรื่องเลย
คนนี้กำลังปริบานเลยทีเดียวเชียว
นี่
<laughs> แนะนำเลยดีกว่าตอนนี้ริชชี่อรเนตอยู่กับเราแล้ว สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ริชชี่
เขาแอบเรียกริชชี่ช่วงนี้ว่าเป็นคนคลั่งรักใช่หรือเปล่า
จริงไหมคุณว่าจริงไหม
คิดว่า
คิดว่า
เอ็นดูอ่ะ
ริชชี่มีแบบว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะหนูเป็นคริสค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นคริสแสดงว่าวันวาเลนไทน์เราก็อาจจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้ว
ก็จริงๆไม่เคยมีวาเลนไทน์แบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้คือมันเป็นแบบไหน
เขาไม่เคยมีแฟน
อ๋อเป็นวาเลนไทน์แรกที่มีแฟน
ใช่
อุ้ย
ก็เป็นแบบว่าความพิเศษนั่นก็คือเป็นวาเลนไทน์ครั้งแรกกับแฟน่คนแรก
ใช
เอางี้
คือน้องไม่ตอบอะไรเยอะนะแต่ลิชชี่ยืนแบบเขินมาก
ให้ริชชี่คิดไว้ก่อนแล้วช่วงหน้ามันเล่าให้หมดเลยนะว่ามีอะไรยังไงบ้างกับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะช่วงหน้ามาคุยกันต่อพร้อมกับบทบาทของว่าที่พระชายาด้วยเดี๋ยวกลับมาฮะสักครู่เดีย
ได้ค่ะ
สักครู่ค่ะ
ว
กลับมาอยู่กับวันบันเทิงนะคะ ขอต้อนรับว่าที่พระชายาแห่งเมืองมันตราปุระนิลปาหรือริชชี่อรเนสสวัสดีค่ะ
โอ้โห ชื่อน้องยาวเหมือนกันเนาะ
เปิดให้ยิ่งใหญ่มากค่ะ คือบอกเลยว่าในละครเนี่ย ความรักเขาคือสู้มาก
อ๋อใช่
สู้ชีวิตสุดๆ แล้วก็คลั่งรักกับเจ้าชายมากๆ
ใช่
แต่ว่าชีวิตจริงค่ะคุณ คลั่งรักไม่แพ้กัน
ริชชี่ภาพนี้ใครโพสต์นะ
หนูเอ้ยอันนี้ของก๊อตค่ะอันนู้นของหนู
พี่ก๊อตโพสต์อันนั้นหนูโพสต์
อ๋อ แล้วอันนี้ใครเขียนอ่ะ I love you to the moon
เป็นการ์ดก๊อตเขียนให้ที่ดอกไม้ค่ะ
อ่าฮะเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมริชชี่บอกว่าเป็นวาเลนไทน์ปีแรกที่มีแฟน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเขินมันมีความสุขแบบไหนยังไงเล่านิดนึงสิ
อืมเหมือนตอนแรกเราแบบคบกันเราก็รู้สึกว่าเราแบบคบกันแบบมาจากเป็นเพื่อนสนิทกันเลยค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าทำอะไรแบบนี้
อ่า
แล้วก็เหมือนปีนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่แบบเขาทำแบบให้ดอกไม้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอู้แบบวาเลนไทน์มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
วาเลนไทน์มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นอย่างที่เราคิดแบบที่เราจินตนาการไว้ไหม
เหมือนเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะแต่ว่าเราก็เคยเห็นเพื่อนเห็นคนอื่นแบบได้ดอกไม้แลกกันเราก็จะแบบเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พอปีนี้แบบก็รู้สึกว่าอู้แบบรู้สึกดีเหมือนกันค่ะ
ได้ดอกไม้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำอะไรกับดอกไม้ไหม
ก็ปล่อยให้อยู่จนกว่าจะตายค่ะ
อ๋อคือเก็บไว้ยาวๆเลยนะ
<laughs>
แล้วหนูทำอะไรส่งคืนให้ก๊อตเขาไหม
ก็มีแบบมีของขวัญให้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเพราะไม่รู้ว่าเขาจะแบบมีวาเลนไทน์ให้ค่ะ
อ๋อคือทำให้เล็กน้อยแต่เขาให้มาจนตกใจเลย
ป่ะเหมือนทีแรกเราไม่รู้ว่าเราจะต้องมีวาเลนไทน์ค่ะแล้วพอเหมือนพอเขาแบบให้ดอกไม้ชวนไปทานข้าวเนี่ยค่ะก็เลยเหมือนไปหาของขวัญให้ทีหลัง
อ่า อ๋อเพิ่มเติมให้อีกทีนึง
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าก๊อตดูอยู่ตอนนี้อยากบอกอะไรพี่ก๊อต
ก็ขอบคุณที่แบบพยายามทำทุกอย่างใอะไรพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย
ก็ดีใจ
น่ารักน้องเขินไม่ไหวแล้วอ่ะนี่ก็คือความรักในชีวิตจริงคุณผู้ชม
เออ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 